สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้พี่ปาพามาอัปเดตพายุ HurricaneMilton นะคะทุกคนค่ะที่อเมริการัฐฟลอริดาณตอนนี้คือคลิปที่พี่ลงนี้คือที่ Clearwater นะคะทุกคนแถว Countryside อ่านมอ Countryside แถวบ้านพี่เองค่ะทุกคนค่ะในหมู่บ้านที่พี่อยู่นั่นเอง ต้นไม้ร้อยปีต้นโอ๊กนะคะทุกคนค่ะต้นไม้อนุรักษ์ล้มระเนระนาดเลยนะคะทุกคนอันนี้คือถนนหน้าบ้านพี่เองค่ะทุกคนก็ตอนนี้รถกำลังเข้ามาเคลียร์แล้วนะคะก็หลายบ้านก็ไม่มีไฟใช้รวมทั้งบ้านพี่ด้วยแต่ว่าโชคดีว่าอ่าอ่าต้นไม้ไม่ได้ทับบ้านพี่ค่ะแต่เพื่อนบ้านหลายคนก็โดนทับรถคว่ำหลายคันเลยค่ะอันนี้ก็มาอัปเดตความรุนแรงของมิลตันนะคะทุกคนค่ะก็เพื่อนๆคนไหนที่อยู่ละแวกนี้ก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้โชคดีต้นไม้ร้อยปีไม่ล้มทับบ้านไม่น้ำท่วมนะคะส่วนบริเวณบ้านพี่ก็ประมาณนี้นะคะตรง Clearwater ค่ะทุกคนค่ะ Clearwater อ่า Countryside ก็เนี่ยค่ะพออ่านตอนเข้ามาเราก็ตกอกตกใจพอเข้าไปเราก็เสียหายกันแบบขนาดนี้เลยนะคะทุกคนครอบครัวพี่ก็อยู่ในบ้านไม่ได้ย้ายออกไปอยู่ shelter หรือไม่ได้ย้ายไปออกนอกพื้นที่ค่ะนี่คือความเสียหายของต้นไม้ร้อยปีขึ้นไปนะคะทุกคนคือมันรุนแรงมากเขาถอนรากถอนโคนกันเลยนะคะมีบ้านหลายหลังที่หลังคาปลิวเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็มาอัปเดตให้เห็นสถานการณ์ไปด้วยกันค่ะทุกคนค่ะมิลตันรุนแรงมากนะคะก็หวังว่าลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายของปีพวกเราก็ภาวนาให้อย่าได้เกิดขึ้นอีกเนาะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ฝากช่องน้อยๆของพี่ปาไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ